เจริญพรท่านคณาจารย์ผู้ทรงเกียรติและผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติสรรพศาสตร์สรรพศิลป์ประจำปี 2564 วันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคม 2564 จัดโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาตมภาพพระมหาชูชัยอารยจินดา นักศึกษาปริญญาโทคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้อาตมาภาพได้เข้าร่วมนำเสนอผลงานทางวิชาการในหัวข้อเรื่องเจตคติต่อปัจจัยที่สนับสนุนการปฏิบัติธรรมของผู้เข้าปฏิบัติธรรมณศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครตามหลักสัปปายะ 7 ซึ่งมีหัวข้อและรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ความเป็นมาศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพ มีแนวทางการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางการสอนของวัดงุยเตาอูกรรมฐานประเทศพม่า ซึ่งพระมหาอานนท์โพธิเมธีหัวหน้าศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนได้ไปศึกษาด้วยการปฏิบัติมาเป็นระยะเวลานานแล้วจึงได้กลับมาเปิดการสอนตามหลักมหาสติปัฏฐาน 4 ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพน เพิ่งเปิดดำเนินการได้ไม่นานนักแต่มีผู้สนใจเป็นจำนวนมากมาร่วมปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ผู้วิจัยได้สังเกตเห็นว่าในศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนมีสิ่งซึ่งไม่เป็นสัปปายะต่อการปฏิบัติธรรมเช่นมีชาวต่างชาติมาถ่ายรูปส่งเสียงรบกวนผู้ปฏิบัติธรรมแต่ด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นผู้วิจัยมีความสงสัยต่อการมาปฏิบัติธรรมของผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่อเหตุซึ่งเป็นแรงจูงใจให้มาปฏิบัติธรรมณศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนแห่งนี้อย่างต่อเนื่องจำนวนมากดังนั้นผู้ทำการวิจัยจึงสนใจจะศึกษาถึงปัจจัยที่สนับสนุนให้บุคคลต่างๆตัดสินใจเข้าปฏิบัติธรรมณศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยศึกษาจากเจตคติต่อปัจจัยที่ส่งผลสนับสนุนการปฏิบัติธรรมของผู้เข้าปฏิบัติธรรมณศูนย์วิปัสสนากรรมฐานแห่งนี้ตามหลักสัปปายะ 7 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษารูปแบบการจัดอบรมวิปัสสนากรรมฐานณศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครตามหลักสัปปายะ 7 2. เพื่อวิเคราะห์เจตคติต่อปัจจัยที่สนับสนุนการปฏิบัติธรรมของผู้เข้าปฏิบัติธรรมณศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครตามหลักสัปปายะ 7 ซึ่งเป็นการวิจัยเชิงผสมผสาน โดยใช้แบบสอบถามและการสัมภาษณ์ต่อผู้มาปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จำนวน 50 คน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทำให้ทราบรูปแบบการจัดอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานครตามหลักสัปปายะ 7 2. ทำให้ทราบปัจจัยที่สนับสนุนการจัดอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานครตามหลักสัปปายะ 7 3. ทำให้ทราบเจตคติต่อปัจจัยที่สนับสนุนการปฏิบัติธรรมของผู้เข้าปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานครตามหลักสัปปายะ 7 2. แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เจริญคือเติบโตงอกงามทำให้งอกงาม วิปัสสนากรรมฐานคือข้อปฏิบัติต่างๆ ที่สำคัญในการฝึกอบรมปัญญา ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นชัดในสิ่งทั้งหลาย ให้ตรงกับสภาวะตามความเป็นจริง การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานคือการปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสูตร สติปัฏฐาน 4 ดังนี้ 1. ให้มีสติพิจารณากายในกายหรือสิ่งที่เนื่องด้วยกาย โดยที่สุดแม้ลมหายใจเข้าออก การยืนเดินหน้าถอยหลังห่มผ้าเจรจา นั่งนอน ตามความเป็นจริงว่าเป็นแต่เพียงกายไม่ใช่สัตว์ บุคคลตัวตนเราเขา 2. ให้มีสติพิจารณา เวทนาในเวทนาว่าสุขทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ 3. ให้มีสติพิจารณา จิตในจิต โดยสภาพที่ประกอบหรือไม่ประกอบด้วยราคะโทสะโมหะ หรือจิตฟุ้งซ่านเป็นต้น เมื่อจิตหลุดพ้นก็รู้ชัดว่าไม่มีกิเลส 4. ให้มีสติพิจารณานิวรณ์เครื่องกั้นการบรรลุธรรม กองสังขารอายตนะภายในและภายนอก โพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้อริยสัจสี่สัปปายะ 7 สัปปายะคือสิ่งสบาย สภาพเอื้อ สิ่งที่เกื้อกูล สิ่งที่เหมาะกัน อันเกื้อหนุนในการเจริญภาวนาให้ได้ผลดี ช่วยให้สมาธิตั้งมั่นไม่เสื่อมถอย สัปปายะ 7 มีดังนี้ 1. อาวาสสัปปายะ หมายถึงสถานที่ที่ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นได้ไว เป็นที่สบายแก่ผู้ปฏิบัติ 2. โคจรสัปปายะ หมายถึงสถานที่หรือหมู่บ้านที่ได้มาซึ่งอาหาร อาจอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งไม่ไกลนัก ซึ่งมีอาหารการกินสมบูรณ์ 3. ภัสสสัปปายะ หมายถึงคำพูดที่เป็นสัปปายะ แสดงออกถึงความเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย มีความสันโดษ ก่อให้เกิดความสงัดกายใจเป็นต้น 4. ปุคคลสัปปายะ หมายถึงบุคคลที่ได้อาศัยแล้วทำให้จิตแห่งการปฏิบัติธรรม มีความตั้งมั่นยิ่งขึ้น เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติมีศีลเป็นต้น 5. โภชนะสัปปายะ หมายถึงอาหารที่มีรสต่างๆ ย่อมเป็นที่สบายเหมาะสมสำหรับบุคคลบางคน ที่มีรสเปรี้ยวย่อมเป็นที่สบายสำหรับบุคคลบางคน เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลมีความชอบด้วยรสชาติอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งแล้ว มีความสุขสบายในอารมณ์เป็นเหตุให้จิตตั้งมั่นได้ 6 อุตุสัปปายะหมายถึงอากาศเป็นที่สบายแก่ผู้ปฏิบัติธรรม บุคคลเมื่อประสบอากาศชนิดใดแล้วมีความสบายทำให้สติตั้งมั่นได้ 7 อิริยาปถสัปปายะหมายถึงอิริยาบถที่สบายแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ในอิริยาบถ4อย่างนั้น ผู้ปฏิบัติมีความผาสุกกับอิริยาบถที่ต่างกัน สมาธิจึงเกิดขึ้นไวต่างกัน ต่ออิริยาบถที่ถูกแก่จริตของตน เจตคติ เจตคติคือท่าทีหรือความรู้สึกของบุคคลต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นสภาพนามธรรมเกิดขึ้นได้ด้วยการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นเครื่องกำหนดพฤติกรรมทั้งภายในและภายนอกต่อท่าทีการแสดงออกของบุคคล มีลักษณะที่ซับซ้อน เนื่องด้วยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ประสบการณ์เรียนรู้ ความรู้สึกชอบต่อบุคคลที่นับถือก็ย่อมมีฉันทาคติที่จะประพฤติทำตาม ระดับความพอใจมากน้อย สุดแต่ทิศทางที่จะสนับสนุนหรือต่อต้าน ซึ่งขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละบุคคลที่คิดวิเคราะห์ต่อสิ่งต่างๆ จนเกิดความรู้สามารถตัดสินในสิ่งที่จะทำประพฤติตามเป็นต้น เจตคติ เจตคติคือท่าทีหรือความรู้สึกของบุคคลต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นสภาพนามธรรมเกิดขึ้นได้ด้วยการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นเครื่องกำหนดพฤติกรรมทั้งภายในและภายนอกต่อท่าทีการแสดงออกของบุคคล มีลักษณะที่ซับซ้อนเนื่องด้วยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ประสบการณ์เรียนรู้ ความรู้สึกชอบต่อบุคคลที่นับถือก็ย่อมมีฉันทาคติที่จะประพฤติทำตาม ระดับความพอใจมากน้อย สุดแต่ทิศทางที่จะสนับสนุนหรือต่อต้าน ซึ่งขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละบุคคลที่คิดวิเคราะห์ต่อสิ่งต่างๆ จนเกิดความรู้สามารถตัดสินในสิ่งที่จะกระทำหรือประพฤติตามเป็นต้น ที่มากฤษณาศักดิ์ศรี 2530 หน้า 185-188 เจตคตินั้นมีองค์ประกอบ 3 ด้าน 1. ความรู้ความเข้าใจจนทำให้เกิดการแสดงออกซึ่งความรู้ ความเชื่อที่ได้มาจากการเรียนรู้จากสภาพแวดล้อม 2. ความรู้สึกซึ่งสภาพทางอารมณ์อันได้มาจากการเรียนรู้ในอดีต ซึ่งจะกระตุ้นความรู้สึกยอมรับชอบใจหรือปฏิเสธ 3. พฤติกรรมของบุคคลที่จะแสดงออกต่อพฤติกรรม หรือปฏิบัติต่อสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ อันเป็นผลมาจากความคิดที่วิเคราะห์ถูกผิดแล้วจึงได้แสดงออกที่มาสร้อยตระกูลอัฐมานะ 2542 หน้า 64 ถึง 65 3. วิธีวิจัย การกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจำนวน 50 คน แบ่งเป็นประชากรตอบแบบสอบถาม 45 คน ประชากรให้การสัมภาษณ์จำนวน 5 คน กลุ่มตัวอย่าง 45 คนจาก 50 คน โดยการอ้างอิงจากตารางสำเร็จรูปของเคซี่และมอร์แกน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยแบบสอบถาม ผู้วิจัยออกแบบสอบถาม ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่านตรวจสอบหาค่าความเชื่อมั่น นำแบบสอบถามไปทดลองใช้กับผู้ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างแต่มีคุณลักษณะคล้ายกันคือผู้ปฏิบัติธรรมวัดพระเชตุพน 15 คน นำผลไปวิเคราะห์หาค่าความเชื่อมั่นของเครื่องมือโดยใช้สูตรสัมประสิทธิ์อัลฟาของคอนบากได้ค่าเท่ากับ 0.90 แบบสัมภาษณ์ผู้วิจัยได้ทำการออกแบบคำถามถึงประเด็นต่างๆที่สำคัญซึ่งไม่เกี่ยวข้องด้วยแบบสอบถามวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลขออนุญาตแจกแบบสอบถามและการสัมภาษณ์ต่อศูนย์วิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนแล้วได้แจกแบบสอบถามให้กับผู้ปฏิบัติธรรมจำนวน 45 คนและสัมภาษณ์ 5 คนหลังจากนั้นจึงได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถามและการสัมภาษณ์จากนั้นนำผลมาวิเคราะห์และประมวลผล วิธีวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์เชิงสถิติ ประมวลข้อมูลเจตคติโดยสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ได้แก่ความถี่ค่าร้อยละค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานการวิเคราะห์เชิงคุณภาพการวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารและการสัมภาษณ์ผู้เข้าปฏิบัติธรรมโดยการใช้การวิเคราะห์เชิงตรรกะเพื่อให้ได้คำตอบหรือความจริงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 4. ผลการวิเคราะห์ข้อมูล 4.1 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลเพศหญิง 44 คนคิดเป็นร้อยละ 97.8% เพศชาย 1 คนคิดเป็นร้อยละ 2.2% อายุ 60-79 ปีคิดเป็นร้อยละ 37.8% ตอบแบบสอบถามมากที่สุดการศึกษาระดับปริญญาตรี 18 คนคิดเป็นร้อยละ 40% สถานภาพโสด 18 คนคิดเป็นร้อยละ 40% การนับถือศาสนาพุทธ 45 คนคิดเป็นร้อยละ 100% อาชีพแม่บ้าน 8 คนคิดเป็นร้อยละ 17.8% ข้าราชการบำนาญ 8 คนคิดเป็นร้อยละ 17.8% จำนวนครั้งที่เคยมาปฏิบัติธรรม 6-10 ครั้ง 11 คนคิดเป็นร้อยละ 24.4% เหตุผลที่มาปฏิบัติธรรมมีความสนใจในการปฏิบัติ 43 คนคิดเป็นร้อยละ 95.6% ช่องทางรับข้อมูลข่าวสารจากศูนย์การแนะนำของผู้อื่น 36 คนคิดเป็นร้อยละ 80% อุปนิสัยก่อนปฏิบัติธรรมฟุ้งซ่านขาดสมาธิ 28 คนคิดเป็นร้อยละ 62.2% 4.2 ผลการวิเคราะห์เจตคติต่อปัจจัยที่สนับสนุนการปฏิบัติธรรม ระดับคะแนนเฉลี่ยรวมต่อความพึงพอใจทั้ง 7 ด้าน 1. ด้านอาวาสปายะ คะแนนเฉลี่ยรวม 4.23 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.52 แปรผลมากที่สุด 2 ด้านโคจรสปายะ คะแนนเฉลี่ยรวม 4.20 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.55 แปรผลมาก 3 ด้านพัสสปายะ คะแนนเฉลี่ยรวม 4.45 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.50 แปรผลมากที่สุด 4 ด้านปุคคลสปายะ คะแนนเฉลี่ยรวม 4.55 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.43 แปรผลมากที่สุด 5 ด้านโภชนะสปายะ คะแนนเฉลี่ยรวม 4.47 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.53 แปรผลมากที่สุด 6 ด้านอุตุสปายะ คะแนนเฉลี่ยรวม 4.44 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.54 แปรผลมากที่สุด 7 ด้านอิริยาปถสปายะ คะแนนเฉลี่ยรวม 4.40 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4.55 แปรผลมากที่สุด ระดับคะแนนเฉลี่ยรวมสัปปายะทั้ง 7 ด้าน 4.39 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.51 แปรผลมากที่สุด 5. สรุปและอภิปรายผล 5.1 สรุปและอภิปรายผลอิงแบบสอบถาม ด้านอาวาสสัปปายะ 9 ข้อ ความพอใจมากที่สุด 4.23 คะแนน ข้อที่พอใจที่สุดมีห้องอาบน้ำห้องสุขาสะอาดเหมาะสมเพียงพอและปลอดภัย 4.49 คะแนน อภิปรายว่าทางศูนย์วิปัสสนามีการจัดเตรียมห้องอาบน้ำห้องสุขาแยกเป็นสัดส่วน ด้านโคจรสัปปายะ 3 ข้อความพอใจมาก 4.20 คะแนน ข้อที่พอใจที่สุด ศูนย์วิปัสสนามีที่รับประทานอาหารที่เพียงพอกับจำนวนผู้มาปฏิบัติธรรม 4.56 คะแนน อภิปรายว่าทางศูนย์วิปัสสนาจัดสถานที่รับประทานอาหารเหมาะสม ไม่ใกล้ไม่ไกลที่ปฏิบัติธรรม ด้านพระสัตสัปปายะ 3 ข้อความพอใจมากที่สุด 4.45 คะแนน ข้อที่พอใจที่สุดกำหนดให้ผู้ปฏิบัติธรรมงดพูดคุยกันตลอดเวลาที่ปฏิบัติธรรม 4.60 คะแนน อภิปรายว่าอาจเพราะผู้ปฏิบัติมุ่งเน้นเรื่องการปฏิบัติ จึงงดพูดคุยกันอันเป็นเหตุให้จิตไม่สงบ ด้านปุคคลสัปปายะ 7 ข้อ ความพอใจมากที่สุด 4.55 คะแนน ข้อที่พอใจที่สุด พระวิปัสสนาจารย์วางตัวเหมาะสม 4.78 คะแนน อภิปรายว่าพระวิปัสสนาจารย์ประพฤติตนดีตามธรรมวินัย แนะนำสิ่งเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมด้านโภชนะสัปปายะ 5 ข้อ ความพอใจมากที่สุด 4.47 คะแนน ข้อที่พอใจที่สุด มีเครื่องดื่มน้ำดื่มและน้ำปานะพอเพียง 4.62 คะแนน อภิปรายว่าอาหารและเครื่องดื่มเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิต โภชนะสัปปายะข้อนี้จึงได้คะแนนสูงสุด ด้านอุตุสัปปายะ 4 ข้อ ความพอใจมากที่สุด 4.44 คะแนน ข้อที่พอใจที่สุด สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ทางวัดจัดให้มีอากาศถ่ายเทดี 4.73 คะแนน อภิปรายว่าศูนย์มีการจัดภูมิทัศน์ร่มรื่น อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาจึงมีลมพัดเย็นอากาศปลอดโปร่ง ด้านอิริยาบถสัปปายะ 3 ข้อ ความพอใจมากที่สุด 4.40 คะแนน ข้อที่พอใจที่สุด ศูนย์วิปัสสนามีการปฏิบัติในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอย่างต่อเนื่อง 4.58 คะแนน อภิปรายว่าศูนย์จัดการปฏิบัติชัดเจน ครบทั้งอิริยาบถ 4 และอิริยาบถย่อย 5.2 อภิปรายผลอิงแบบสัมภาษณ์ เหตุผลที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ สถานที่ปฏิบัติตั้งอยู่ในกรุงเทพเดินทางสะดวก ต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมจากพระวิปัสสนาจารย์ที่ตนชื่นชอบ มีการสอนที่จริงจัง เอาใจใส่ต่อผู้ปฏิบัติธรรม อาวาสสัปปายะส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติธรรมมีความก้าวหน้ามีสมาธิมากขึ้น ความคิดเห็นด้านรูปแบบการจัดอบรม สถานที่ปฏิบัติมีรูปแบบที่เหมาะสม ผู้ปฏิบัติใหม่สามารถปฏิบัติให้ถูกต้องตามจริตของตนได้ทั้งผู้ที่เคยปฏิบัติมาก่อน ก็สามารถที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ไม่มากหรือน้อยเกินไปและเป็นสัดส่วนที่ดี เจตคติต่อสิ่งที่สนับสนุนการปฏิบัติธรรมตามหลักสัปปายะ 7ถึงพร้อมด้วยอาวาสสัปปายะมีการเทศที่เข้าใจง่ายก่อนการปฏิบัติแต่ละบัลลังก์สถานที่รับประทานอาหารโคจรสัปปายะสะดวกทั้งยังเป็นสถานที่รื่นรมอากาศถ่ายเทดีก็หนุนการปฏิบัติอิริยาบถต่ออิริยาบถให้มีความต่อเนื่องมีสมาธิง่ายขึ้นมีข้อบกพร่องเล็กน้อยคือน้ำดื่มไม่เพียงพออุปสรรคและสิ่งรบกวนมีเสียงรบกวนจากนักท่องเที่ยวและการก่อสร้างสิ่งต่างๆแต่ผู้ปฏิบัติก็เลือกที่จะมาปฏิบัติเพราะว่าสิ่งที่คอยรบกวนนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้มีความอดทนเพิ่มพูนขันติบารมีให้มีสติสมาธิมากขึ้นเมื่อไม่มีอุปสรรคอาตาปีความเพียรที่จะแผดเผากิเลสนั้นก็ไม่เกิดพัฒนาการก่อนและหลังการปฏิบัติผู้มาปฏิบัติหลังจากที่ได้มาปฏิบัติที่ศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานวัดพระเชตุพนแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นซึ่งเป็นผลเชิงบวกสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นมีความเข้าใจในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์มากกว่าก่อนที่จะมาปฏิบัติ ข้อเสนอแนะตามหลักสัปปายะ 7ของผู้ปฏิบัติธรรม สถานที่ปฏิบัติมีพื้นที่บริเวณที่จะรองรับผู้ปฏิบัติที่ไม่เพียงพอทั้งรูปแบบการสอบอารมณ์ก็แตกต่างจากที่เคยเพราะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงควรขยายบริเวณปฏิบัติธรรมและควรให้มีการสอบอารมณ์เหมือนช่วงก่อนเพื่อแก้ข้อสงสัยกับสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเรื่องอื่นศูนย์มีสภาพที่ดีเหมาะสมอยู่แล้ว คุณสมบัติพระวิปัสสนาจารย์ ศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแห่งนี้ คุณสมบัติและจริยาวัตรของพระวิปัสสนาจารย์ มีความประพฤติที่ดี อากัปกิริยาน่าเลื่อมใส ทั้งยังเป็นกัลยาณมิตรให้แก่ผู้ปฏิบัติได้ดี ซึ่งเป็นหนึ่งในสัปปายะ 7ที่คอยสนับสนุนให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นของผู้ปฏิบัติผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สัปปายะที่มีผลกับการปฏิบัติมากที่สุด สัปปายะทั้ง 7 อย่างนั้นเป็นปัจจัยที่สนับสนุนกันและกัน เป็นเหมือนลูกโซ่ที่สิ่งนี้มีขึ้นแล้วก็จะเป็นเหตุให้ข้ออื่นๆเกิดขึ้นต่อไป แต่ผู้ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่บอกว่าปุคคลสัปปายะคือพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่คอยชี้แนะแนวทางปฏิบัติ อาตมาภาพขอจบการนำเสนอ ผลงานทางวิชาการเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออนุโมทนาขอบคุณคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ได้จัดการประชุมวิชาการระดับชาติสรรพศาสตร์สรรพศิลป์ประจำปี 2564 ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารปฏิภาณสมบัติทั้งปวงทั้งสิ้นด้วยเทอญเจริญพร